มาดู Benz 6 คันกันครับ ท่านไหนที่ชื่นชอบ ท่านไหนที่มองหา เชิญเข้าไปชมข้างในคลิปกันได้เลยครับ Mercedes-Benz C240 กันครับ คันนี้เป็น W202 นะครับ รถปี 2000 ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเกียร์อัตโนมัติ รถขับขี่ดี แอร์เย็น เพลงเพราะ มีงานเก็บบ้างเล็กน้อย เก็บอะไรก็ลองสอบถามดูนะครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปีภาษีก็ไม่ได้บอก ข้อมูลต่างๆก็ไม่ได้บอก รูปเบาะหลังไม่มี ขอดูรูปเบาะหลังด้วยครับ ที่แน่ๆคือถ้ารถคันนี้เป็น C240 แท้ๆก็โอเคครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 95,000 บาท สิ่งที่ผู้สนใจจะต้องทำก็คือ ขอ VIN code ครับ แล้วก็มาตรวจสอบ VIN code สามารถดูวิธีตรวจสอบ VIN code ได้ในช่องนะครับ ช่องมีทำคลิปวิธีตรวจสอบ VIN code ให้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาไปดูรถ ควรจะมีผู้ชำนาญการไปดูด้วยจะดีที่สุดครับ ก่อนที่จะไปดูรถขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ มีรถจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่รายละเอียดอื่นๆ แล้วก็เล่มครับ ขอดูเล่มครับ ดูหน้า 18 ด้วยนะครับ ดูวิดีโอคอลเสร็จค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้สมบูรณ์ให้เรียบร้อยกันนะครับ ค่อยทำการทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ มาดู Mercedes-Benz E200 โฉม W211 Elegant ครับ คันนี้รถปี 2004 เกียร์อัตโนมัติ รถ2มือสวยเดิม ไฟฟ้าใช้ได้หมด ขับดีสภาพพร้อมใช้ วิ่งเพียง 180,000 กว่า ก็ลองไปพิสูจน์ดูครับ ภายในสวยมาก หนังเดิมไม่มีแตกหรือขาด มีคลิปรอบคันให้ชมเจ้าของว่างั้น ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ อาจจะไม่ต้องชมคลิปรอบคันครับ ขอวิดีโอคอลดูเลยครับ ตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้น แล้วก็ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบเอกสารไปในตัวเบื้องต้นแล้วค่อยไปดูรถกันอีกทีหนึ่งครับ ดูรถก็ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแล้วค่อยทำสัญญาซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจมองหารุ่นนี้อยู่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ มาดู Mercedes-Benz E240 V6 Classic กันครับ คันนี้เป็นโฉม W211 ปี 2003 นะครับ จดทะเบียนปี 2013 ครับ ลากจดมาตั้ง 10 ปี เครื่องยนต์เบนซิน 2,600 cc V6 เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด Tiptronic Full Option วิ่งน้อยสภาพสมบูรณ์ วิ่งเพียง 140,000 กิโลครับ ลองไปพิสูจน์ดูนะครับ ขอ book service แล้วก็ดูเบอร์โทรไปที่ศูนย์ดูนะครับ ตัวรถรุ่นคลาสสิก Full Option ไฟหน้าซีนอนโปรเจคเตอร์ พวงมาลัย multifunction มี cruise control แอร์ auto แยกโซน เครื่องเสียงจอ Android เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า มี memory พร้อมกล้องถอย ล้อแม็ก AMG แท้ขอบ 18 ยางใหม่ปี 24 กุญแจสำรองครบ สภาพพร้อมใช้งาน ราคานี้เจ้าของระบุไว้ว่าไม่รวมป้ายทะเบียนในรูปนะครับ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 199,000 บาทครับ ก็ลองไปต่อรองกันหน้ารถดูครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้น แล้วก็แวะไปดูรถครับ ดูรถดูเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ต่อรองกัน แล้วก็ทำสัญญาซื้อขายจ่ายตังค์กันครับ คันนี้อยู่กรุงเทพมหานคร ท่านไหนสนใจมองหารุ่นนี้อยู่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ต้องการขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรและ ID Line ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดู Mercedes-Benz C180 1.8 รถปี 2005 ครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเครื่องยนต์เบนซิน เกียร์อัตโนมัติ รถขับดีมาก สวยมาก ไม่เคยมีอุบัติเหตุ พร้อมโอน ขายสด ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 129,000 บาท ขอแนะนำให้ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนเลยครับ ดูเล่ม ดูรถ ขอดูที่สว่างๆนะครับ ดูรายละเอียดให้ชัดเจน ตัดสินใจได้ค่อยไปดูรถไปตรวจสอบรถตัวจริงและเอกสารตัวจริงครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้อยู่จังหวัดนครราชสีมาโคราชครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่อยากได้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตาม ID Line ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Mercedes-Benz C180 อีกคันครับ คันนี้ก็ปี 2005 เหมือนกับคันตะกี้นะครับ เครื่องยนต์ 1.8 เบนซิน เกียร์อัตโนมัติ เครื่องเกียร์ไม่มีปัญหา รถสวยภายในสวย เลขไมล์ 205,000 กว่าครับ รถไม่มีประวัติจมน้ำชนหนัก เอกสารครบพร้อมโอน ข้อมูลคันนี้ก็ลงไว้แค่นี้เหมือนกันครับ ปีภาษีไม่บอกขอดูในเล่มหรือสอบถามดูนะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 145,000 บาท ต่างกันอยู่ 16,000 ครับ ท่านไหนสนใจก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นเช่นกันครับ ดูรถและดูเล่มเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ค่อยไปดูรถตัวจริงและเอกสารตัวจริงกันอีกทีหนึ่งตรวจสอบให้ละเอียด ตรวจสอบให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ คันนี้รถอยู่รามอินทรากรุงเทพมหานคร ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมต้องการขอวิดีโอคอลก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นนะครับ มาดู Mercedes-Benz S280 กันครับ คันนี้ W140 นะครับ รถปี 1996 เครื่องเดิมนิ่ง ๆ แห้ง ๆ ความร้อนปกติจบ เกียร์อัตโนมัติ สี Midnight Blue บอดี้บาง ๆ เดิม ๆ ช่วงล่างแน่นไม่มีดัง จบทุกระบบแน่นอน ภายในสวยเดิมวิทยุใช้งานได้ปกติ ประตูดูดใช้งานได้ เซ็นทรัลล็อกใช้ได้หมด คอนโซลลายไม้เดิม เบาะเดิมไม่ขาดมีแตกลายงานิดหน่อย เบาะหน้าปรับไฟฟ้าได้หมด ม่านหลังขึ้นลงครบ แอร์จอ กระจกขึ้นลงครบ แอร์หนาว สีสวยมากมีริ้วรอยตามการใช้งาน ตัวรถไม่มีชนหนัก ทะเบียนเอกสารพร้อมโอน ภาษีปี 68 ครับ ให้เลขทะเบียนสวยๆไปเลยเจ้าของว่างั้นนะครับ ราคาต่อรองได้นิดหน่อย เจ้าของระบุไว้ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 135,000 บาทครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถครับ รูปที่ถ่ายมาภายนอกถ่ายครึ่งๆ มองเห็นไม่ชัดเจนครับ แล้วก็มีไม่เยอะมากนักเท่าไหร่ แล้วก็ไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถตัวจริงก่อนนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยพร้อมกับเอกสารค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ คันนี้อยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมต้องการขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ